ใบกระท่อมเป็นพืชที่มีผลการออกฤทธิ์ที่มีประโยชน์กับร่างกาย แต่ถ้าหากว่ากินใบกระท่อมในปริมาณมากเกินไปติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็อาจจะทำให้เสพติดและมีผลเสียต่อสุขภาพได้ค่ะ คลิปนี้เรามาฟังประโยชน์และโทษของใบกระท่อมกันนะคะ ประโยชน์ของใบกระท่อม ข้อหนึ่ง ช่วยให้ร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ทำงานได้มากขึ้น ทำงานได้นานขึ้น ข้อสอง ช่วยกดความรู้สึกเมื่อยล้าตามร่างกายขณะทำงาน ทำให้ทำงานได้นานและทนทานมากขึ้น ข้อสาม ช่วยรักษาอาการท้องเสียท้องเฟ้อและโรคบิด ข้อสี่ ใช้บรรเทาอาการเจ็บปวดของร่างกาย ข้อห้า ช่วยให้ไม่รู้สึกหิวอาหาร ข้อหก ช่วยระงับประสาท คลายวิตกกังวล ข้อเจ็ด ใช้บำบัดผู้ติดยาเสพติด ลดอาการขาดยาเสพติดชนิดอื่น เช่น ฝิ่น มอร์ฟีน เฮโรอีน เป็นต้น ใบกระท่อมมีประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ แต่ถ้าหากว่ากินใบกระท่อมในปริมาณที่มากเกินไปติดต่อกันเป็นเวลานาน ก็จะเกิดโทษต่อสุขภาพดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่ง ปากแห้ง ข้อสอง ปัสสาวะบ่อย ข้อสาม เบื่ออาหาร ข้อสี่ ท้องผูก ข้อห้า นอนไม่หลับ ข้อหก มึนงง คลื่นไส้อาเจียน ข้อเจ็ด หนาวสั่น ข้อแปด ผิวหนังสีเข้มขึ้น ข้อเก้า ประสาทหลอน การกินใบกระท่อมจึงมีทั้งประโยชน์และโทษต่อร่างกาย ดังนั้นหากจะกินใบกระท่อมจึงไม่ควรจะกินในปริมาณที่มากเกินไป และไม่ควรกินติดต่อกันเป็นเวลานานด้วยค่ะ นั่นก็คือประโยชน์และโทษของการกินใบกระท่อมนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ สวัสดีค่ะ